ก็สวัสดีครับอยู่ผม joker515 นะครับอยู่กับเกม HoN เนี่ยผมกับฮีโร่ Ophelia นะครับผม ก็ไม่รู้ว่าจะจำได้หรือเปล่านะครับ Ophelia กับอวตารตัวนี้
As you say.
เหมือนเราเคยดูคนนี้เล่นไปแล้วเมื่อประมาณ น่าจะปีนึงได้แล้วนะครับอีตอนนั้นเนี่ยเราเข้าใจว่าคนเล่นคนนี้เนี่ย
For the forest.
คือสแลปเป็ดนะครับที่เคยเป็น pro player ในไทยดังๆสมัยก่อนนะครับแต่ว่า
My task seems simple.
ไม่ใช่นะครับมีคนบอกว่ามันไม่ใช่ มี <laughs> คนว่าไม่ใช่สแลปนะครับแต่ว่าเป็นอีกคนนึงนะครับซึ่งฝีมือเนี่ยไม่ด้อยไป
Not every wound is meant to be healed.
กว่าเลยนะครับมาดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็ให้ดูตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับตั้งแต่เทคนิคการฟาร์มยัง ไงใช้อะไร
I'll be as quick as I can.
บ้าง คือฮีโร่ Ophelia เนี่ยเป็นฮีโร่ที่ คนเล่นเป็นน้อยนะ <laughs> มันเล่นยากครับยากแบบ5กะโหลก ก็ใช้ นก นะครับเอาพายุมาฟาร์มเห็นไหมมันมีเทคนิคในการฟาร์มมีจังหวะเวลาอะไร ประมาณ นี้
I have had enough of you.
ดูกันตั้งแต่แรกเลยละกันนะครับขอนอกเรื่องนิดนึงก่อนอื่นส่งดีเพจได้ที่รูปโปรไฟล์เพจ Facebook นั่นเองนะครับแล้วก็ เลเวลเนี่ย119นะผมว่าชั่วโมงบินในการเล่น HoN เนี่ยน่าจะหลายหลายพันตาหรืออาจจะแบบหลักหมื่นตานะครับเล่นตั้งแต่2014เนี่ยผมก็ตัวเก่งก็คือ Ophelia นะครับวันนี้ก็มาดูดิ ว่าเขาเล่นยังไงนะครับเผื่อใครอยากเล่นตัวนี้บ้าง <laughs> ซึ่งมันก็ต้องรู้จัก
Very well.
creep ป่าดีทุกตัวนะ ตัวไหนใช้ skill อะไรใช้ยังไงบ้างตัวนี้ทำอะไรได้บ้าง
For the forest.
นะครับเดินมาครับ skill ว่า skill หนึ่งใบแล้วเรียบร้อย
It's not personal. I just need better KD.
ครับโอฟิเลียได้ kill โอ้โห skill โคตร แรงนะครับผม
I'll be as quick as I can.
skill หนึ่งก็โจมตีเป้าหมายนะครับทำให้ติดสถานะและลดความเร็วเคลื่อนที่ 16% นะครับแล้วก็เพิ่มความเสียหายจากปกติ 16% อันนี้คือ up 1นะครับ skill หนึ่งง่ายๆก็คือ slow นะครับแล้วก็เพิ่ม damage ที่ฝ่ายตรงข้ามเนี่
My task seems simple.
ยจะได้รับนะครับสังเกตว่า skill หนึ่งปุ๊บเอา creep ป่าไป skill ตีเนี่ยโคตรแรงนะครับแรงมาก นะ เป็นเพราะว่า skill ของหนึ่งของ Ophelia นะ ครับ
Go get 'em, buddies.
skill 2ก็ทำความเสียหายเวทใช่ไหมถ้าเป็นเพื่อนร่วมทีมเนี่ย
As you say.
จะส่งกลับบ้านนะครับผม
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนบน
skill 3ก็ เสกไอ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรวะ <laughs> ลูกน้องอ่ะ สวยอ่ะ Golden View ได้นะครับ skill 3ก็คือเสก creep ป่านั่นเองนะครับผม
Very well.
ulti ก็ heal ทั้ง map มาง่ายๆ skill มันเข้าใจไม่ยากหรอกนะครับแต่ว่ายากตรงมัน ต้อง
Not every wound is meant to be healed.
control creep นี่แหละนะครับต้องมี creep หลายตัว แล้ว skill มันเนี่ยก็1 2 3 4 skill แล้วนะ วันนี้ item ที่ออกมานะครับ ก็เป็น item กดใช้ทุกอันนะครับ6ช่องเนี่ยนะครับ6ช่องก็6กดใช้บวก
Flee.
skill ติดตัวอีก4เป็น10กดอะ <laughs> 10กดมันก็ต้องแบบว่าชำนาญการนิดนึง มันก็เอานกฮูกนะครับ
As you say.
ไม่ใช่นกฮูกเลยนกมาพายุอ่ะ มาพายุทำ damage เทคนิคในการฟาร์มประมาณนี้
I have had enough of you.
ก็มิโนทอร์ครับเปลี่ยนตัวไป ตอนนี้เวล6เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม
Very well.
ทีเดียวยังไงตรงกลางครับเดดวูดอยู่กับนิมฟอร่าแก๊งไงดี โอเลล่าครับแมงมัดแตกไปแล้ว นิมฟอร่าเห็นไหมนิมฟอร่า
I'll be as quick as I can.
นิมฟอร่าทันหรือเปล่า เอามิโนทอร์เดินตามอยู่ครับผม มิโนทอร์เอ้ยไอตัวนี้มันตึงขาได้นะจึ๊กตัวนี้จับขาครับมิโนทอร์อุ้ยตัน โอ้ยตัน ไม่ทันนะผม
I hear your summons. What is your wish?
แล้วคิดดูนะว่า skill ตัวมันเองก็เยอะแล้วนะ item ก็ skill ทุกชิ้นเลยนะครับ แล้วก็ไหนจะมี creep ป่านะครับที่มี skill อีก
For the forest.
<laughs> คือมันสามารถกด auto ได้นะครับ แต่ว่า
As you say.
มันไม่ได้ auto skill อะสวย คือมันบังคับ manual อะเอาดูก็รู้นะครับว่ามิโนทอร์ไม่เดินไป stun เลย คือมันต้องเอาอันนี้ตึงขาก่อนแล้วมิโนทอร์เดินไป stun คือ manual อะดูก็ manual ครับ ถ้ากด auto เนี่ย มีคนบอกว่า
My task seems simple.
ให้กดรูปหน้าอะไรเงี้ยให้เป็นสีแดงนะครับ ผมเคยกดและเคยใช้แล้วนะครับ มันก็จะเดินตาม ไปโจมตีเฉยๆนะ
Listen to the wind's summon.
แต่ว่ามันไม่ได้ auto skill ให้นะครับ ดูการเล่นก็รู้ว่า skill manual ก็คือเอามือบังคับอะก็คือเอาแต่ละตัวเนี่ย
Very well.
skill แต่ละทีนะครับ ไม่ได้แบบตั้งค่า auto อะไรเงี้ย แต่คงมีคีย์ลัดใน การ
Go get 'em, buddies.
control creep แต่ละตัวครับ เช่นมันตั้งได้นะว่ากด1ดูฮีโร่เรากด2ดูมิโนทอร์กด3ดูตัวนี้ มันอาจจะแบบตั้งอย่างนั้น ได้นะครับ
I hear your summons.
ตั้งได้เลยแหละจำไม่ได้แล้วตั้งไงแต่เคยตั้งอยู่
It's not personal. I just need better company.
สวย
How does it feel getting killed for the sake of money?
3-0มาแล้วครับผม มีเช็ควงเช็ควอดฮีโร่นะครับก็ มีพีเดแมงมัดนะครับโกลเด้นวิวแล้วก็เต่าปิดการช่วยเหลือเพื่อนหมดเลยนะครับ
Very well.
ไม่รู้ปิดอะไรปิดดีนายเหรอ ปิด control creep เหรอ
I'll be as quick as I can.
นะฮะฝ่ายตรงข้าม <laughs> ฝ่ายตรงข้ามมีสเกลนะครับนิมฟอร่านะครับโซ
I have had enough of you.
แข็งแล้วก็เดดวูดจึ๊กโอ้โหนิ่มๆเห็นไหมคือไอ้ตัวสุดท้ายเนี่ยมัน skill ไว้ปิดสกอร์อะ
My task seems simple.
นะมันคือตั้งใจคลิกอะ
I can hear the call of the Beckoning me to return.
ก็เดินแกงนะครับผม จริงๆคนเล่นเป็นเนี่ยไม่ต้องฟาร์มเยอะนะ Ophelia รอเวลมี creep เนี่ย เดี๋ยวดูดิ Minotaur stun
As you say.
เรียบร้อย มันเรียง skill ดีมากนะ คือมันไม่ได้เท skill ด้วยทีกันด้วยกันทีเดียวอ่ะมันตึงขาก่อนแป๊บหนึ่งลุมตีก่อน
Get 'em.
ตีสักแป๊บหนึ่ง Minotaur ค่อย stun อะไรประมาณเนี้ย มีการบดเริ่มเกมใหม่ เฮ้ยเดี๋ยว
It'll be as quick as I can.
เดี๋ยวใจเย็น
The Hellborn have destroyed a Legion Tower.
ใจเย็นเดี๋ยวเพิ่งรี รีอะไรเล่นเกมเล่นมา 6-7 นาทีแล้ว
For the forest. As you say.
มาก็ใช้ creep แค่3ตัวนะฮะ3ตัว original นี้ผมไม่ต้องใช้เยอะกันนี้ และของที่มันเล่นนะ item เนี่ย
My task seems simple.
เหมือนกันทุกเกมนะ จะมีพายุสมุดผัก PK อะไรเงี้ยนะครับ คือพายุสมุดผักนี้ออกทุกตา ออกทุกตาเฮ้ยทีเดียว แมงมัดได้คิวครับ
It's not personal. I just need better KD as quick as I can.
โอ้ โหสวยเพื่อนได้หมดเลย มาซื้อวอร์ดฟ้ามาแก้หน่อย
Flee.
ตอนนี้ออกมาเป็นโซแท็บชิ้นแรกนี่ครับผม ปักวอร์ดไม่เจอเจอไหมเนี่ย โอ้โห ไม่ถึงนิดเดียว ครับ
As you say.
ปักพลาดไป2มิล
Listen to the wind's summon.
ดูจาก cursor เมาส์นะครับ ดูเหมือนจะมาตรง กลางเปล่าครับ
I have had enough of you.
อ๋อ แวะฟาร์ม นี่ปักวอร์ดไม่เจออะไร
My task seems simple.
อ้าว เหมือนเจอนิฟอล่าครับ นิฟอล่าพยายามเดินวอร์ดอยู่เหมือนกันครับ และมีวอร์ดยังไงตึงขาไปครับ มิโนทอร์เดินมา stun skill ละที ทีเดียว โอ้โหโซโล่นิ่มมาบอกเลย นี่ ulti ช่วยเพื่อนได้ด้วยอ๋อนะ คือมันฟาร์มมันก็แบบไปดู map ข้างบนนะ ซูม <laughs> หายกลับบ้านก่อนนะครับ แมงมัดเสียบสวนครับจังหวะนี้เดทูเดินมายังไงแล้วขาโดนด้วยสเกลซูมยัดหน้าเรียบร้อยครับผมแมงมัดแตกคือเมื่อวานเนี้ยผมดู578 stream ในเพจอะคือผมไม่แปลกใจนะที่เขารู้ว่าตัวไหนบวกอะเวลานะอันนี้สมมตินะเมื่อวานผมดู5678เล่นเงี้ยเขาก็ ตีไปแล้วเขาก็อย่างเงี้ย
I hear your summons.
เนี่ยแล้วก็ดูเงี้ยตึ๊ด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 โคตรปวดหัวแล้วก็แบบกด B ดูแผนที่ดู map ดูซื้อของเวลาซื้อบ้านก็เลื่อนมาบ้านตรงนี้แล้วก็กดคลิกตรงนี้
Not every wound is meant to be healed.
แล้ว เขาไม่กด B เหมือนเราเขากดมาที่บ้านปุ๊บตีปุ๊บดูปุ๊บ <laughs> ปวดหัวปวดตาเลยเมื่อวานนั่งดู5ทีปวดตามาก <laughs> เขาเล่นอย่างนั้นจริงๆ เดดวูดจะไป ไหนจ๊ะ
It's not personal. I just need better KD.
จะไปไหนกดวิวได้คิวอยู่นะครับ ก็เป็นแผ่นใหม่
Can.
สามารถโดด stun ได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอปีนต้นไม้ ลองดูได้ครับ คือแบบ pro player เขาก็แบบ เขาว่า ดูเรื่อยๆอ่ะแบบพยายาม ให้เห็นแผนที่โดยรวมมากที่สุดนะครับ อย่างเงี้ยเขาฟาร์มไปผมก็เห็นเมาส์เขาไปดูตรงกลางดูอะไรเงี้ย ดูเรื่อยเปื่อย <laughs> นะ แต่เราเล่นอย่างนั้นไม่ได้ ผมเล่นไม่ได้ปวดหัว แบบเลื่อนไปเลื่อนมาสมมติว่าเราเล่นก็ผมก็โฟกัสแค่เนี้ ยดู minimap บ้าง
My task seems simple.
บวกค่อยไปอะไรอย่างงี้ แต่เวลาเล่นก็คือสมาธิจะอยู่แค่แบบตัวเราเงี้ย
I have had enough of you.
ยังไงครับ ตึงไปมินทอซัน โอ้โห เรียบร้อยแตก สเกล แบ่งไปคนละตัวครับ ก็ไม่มี ทะเลาะกัน แบ่งคนละ คิวนะครับ
Not every duty is meant to be here.
ชิวๆว่าไงครับโซ แมงมัดเสียบสวย ตี เซต Ophelia
Can.
เอาแข็งเจอเต่าเกี่ยวครับ ปา skill ไปเต่าลงไปตี ได้ไหมครับทีเดียว ทีเดียว เดดวูดปาไม้ โอ้โห แตกแมงมัดเสียบสวนนะครับ แต่ว่าช่วยไม่ทันครับ ยังไงพีเดโดดมาได้อยู่ โอ้พีเดได้คนเดียวเลยวะ ไม่ให้พีเดกูบ้างวะเนี่ยพีเดโกลเด้นวิวโดดตันช่วยเพื่อนหน่อย ตัน ตันโดน2ครับ แล้วช็อต อ้าวพีเดยังไม่ตายโดนใส่สเกลสเกลวอล์กหนียังไงทีเดียวพีเดโซ เปิดหน้ากากสวนเรียบร้อยครับพีเดไม่รอด แล้วเพื่อนตายหมดครับเหลือ Ophelia ตัวเดียว แม่มันบอกหิวเกินหิวเกินลึกเกินวะ เอาเจอแข้งวะเฮ้ยเจอแข้งแข้งเอาเหรอยังไงครับตึงขาไปตัวหนึ่ง เฮ้ยโซวิ่งมาสวย
It's not personal. I just need better KD.
โซเอาเหรอโซแท็บไปแล้ว
How does it feel getting killed for the sake of money?
ไล่ตีอยู่ครับเอ้ยมินทอเจอสเกลซูมจังหวะนี้ตายไหมครับเต่าแมงมัดขย่มช่วยพอดี ได้บูกำลังจะปาไม้ skill สวนครับไล่ตีอยู่ แมงมัดมุดหนีแล้วเรียบร้อยครับผม
It's not personal. I just need better KD.
Ophelia ได้ kill
How does it feel getting killed for the sake of money?
เพื่อนนี่แบบ มาไวเค็มไว มาไวเค็มไวนี่ มอบ เต่ากับแมงมัดแม่งมาพอดีเลยมาไวมาก มาอะไรครับสมุดหนังสือ เรียกว่าอะไรอะ
As you say.
<laughs> Tablet of Command ออกสมุดเรียกว่าสมุดผักไง นี่ตึงขาไปก่อนครับไล่ ตีอันเนี้ย skill
I hear your summons.
แมงมัดบิงมาโอ้โหเจอตันก่อนครับเสียบโดนเดดวูดตัวเดียว skill ไปแล้ว เอ้ยอ้าวโดน โอ้โหโกลเด้นวิวโคเด็กช็อตไปครับโซเอามีผัก
Task seems
จะผลักช่วยเพื่อนไง จะผลักไม่ให้มัน stun ไล่ตีโซอยู่ครับ skill สวนไปแล้ว damage ไม่พอว่ะ damage ขาด
For the forest.
เรียบร้อยได้อยู่โซชาร์จ นี่หมดแล้วเนี่ย CM นะ โชคดีที่เป็น CM นะฝ่ายตรงข้ามยังพอได้แบบ ลืมตาอ้าปากบ้างครับตายก็ไม่เสียเงินถ้าเป็น NM นะโหป่านนี้กดยับไปแล้ว
I'll be as quick as I can.
NM Ophelia ไม่ต้องมีของเลยครับใช้แต่คีป จะมาดิดวงดิดบอร์ด เจอ Ophelia ครับ
Not every wound is meant to be healed.
ปักวอนฟ้าแก้ยังไงโซกล้าไหมโซไม่กล้าเข้าครับผม อันนี้เป็นตัวตึงขาใช่ไหมให้ตัวหลังทำอะไรได้อะ สร้างความเสียหายเวท
I hear your
นี่สวยเอาคีฟ skill
The spirits of the earth
เอาโซ
all wounds.
ยังไงครับซันโกลเด้นวิวไป
Very well.
ยึดป่าเรียบร้อย โอ้พีเดฟาร์มบนฟรีเลยว่ะ
As you say.
อีก2ตัวจะอิ่มนะครับตอน
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
นี้ 13-0 ไป แล้ว มีวอ ร์ดฟ้าตรงนี้นะฮะ
I have had enough of you. I'll be as quick as I can.
แตกอีกแล้วแข้ง
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
อันนี้กดทุกชิ้นเลยเนี่ยนะครับรีมานาโซนพักโลฮิว โซแท็บพายุนะครับกดทุกชิ้น <laughs> กดหมดเลยนะครับ skill ตัวเอง4นะครับของใช้อีก6คีบิกตัวละ
As you say.
skill นะครับกี่ skill เนี่ยกี่กดวะเนี่ย13กดได้มั้งเนี่ย13การกดใช้ 13 skill ทำไปได้
Very well.
ยังไงฮะพีเดบอกฟาร์มฟรีเลย 2 ป้อมนี่พีเดนี่ฟาร์มชิวเลยนะ
I'll be as quick as I can.
ฟาร์มแบบไม่มีใครมาป่วนมาสนเลยนะครับผม
Flee.
มาช่วยตีจะได้แตกๆอ้าวเดดวูดล็อกขาโดนด้วยครับโดนพีเด
As you say.
เอาไงดีครับเฮ้ยตอนนี้ก็มีแข้งนะน่าจะตัดต้นไม้โกลเด้นวิวได้ ตัดป่าหมดแล้ว บึ้งชาร์จไปครับโดนพีเดสเกลใบครับไล่ตีปลดอาวุธ Ophelia พายุช่วยครับผม มายังไงฟอล่าหายไปแล้ว โซอ้าวอิมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ15 ทีอันตีฮิวช่วยเพื่อนไปครับ
Very well.
แมงวันเสียบโดนพอดีโอ้โหโกลเด้นวิวช็อต ตายว่ะตายว่ะพีเดสเกลซูมเจ๊เดินไปตี โดดตันเอ้ยทีเดียวพีเดโอ้โหรอดได้ไงวะไม่รอดนะผมเสร็จนิมฟอร่ายังไงครับเดดวูดล็อกขาโดนจังหวะนี้ตบไหมโอ้โหตายครับเจอ skill หนึ่ง มา Ophelia มาช่วยแล้ว เพื่อนแม่งหิวว่ะ ไม่ตีบ้านกันเลยอ่ะอันนี้มีโดด
I'll be as quick as I can.
เพื่อนไม่ตีบ้านเลยนะแม่งเอาแต่คิวเต่าก็ไม่มา เอาบ้านเถอะนะเดี๋ยวจะแพ้เอา
Go get 'em, buddies.
เอ้ยเอ้ยนอนมีนอน เอาครับผมนิฟ ล่า
As you say.
เอาไหมอ่ะ นี่เอาไหมอ่ะนี่พายุวิ่งอะไร วิ่งอะไร มีพายุสวนนะผม เจอตัดไม้หล่นแล้วอันนี้
I'll be as quick as I can. Not every wound is meant to be healed.
แม็กมัดมาครับเสียบ2ครับกดวิวลงมา สตันได้แล้วสตันโดนโซตัวเดียวครับ สกิลใส่นิฟอร่า ตี โอ้โหโคตรแรงอ่ะ
It's not personal. I just need better AD.
ไอ้ skill นี้มันแรงมากนะเนี่ย skill หนึ่งเนี่ย
My task seems simple.
สเกลเพิ่งได้ของกระจายอ่ะอ๋อเป็น
Go get 'em, buddies.
PK นะครับผม กดใช้ทุกชิ้น
I hear your summons.
มีการโหวตยอมแพ้เอ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งคอนสู้ได้ โอ้สเกลมีของกระจายแล้ว ฟาร์มคีป Ophelia แป๊บเดียว <laughs>
My task seems simple.
อันนี้อันนี้อันนี้แกงมีจะนอน มาถางหญ้าที่บ้านกูให้หน่อยครับ
For the forest.
คนในวิวบอกแข็งนะครับมาถางหญ้าที่บ้านให้หน่อย <laughs> ตัดตีดีจังเลยต้นไม้เนี่ย ถางเตียนลืมเลยครับขึ้นไม่ได้เลย เอาไงแมงมัด เอ้าเฮียเสียบว่าว
Go get 'em, buddies.
เจอโซตันสวนครับ Ophelia บิงมาครับจังหวะนี้โซแท็บไปแล้วพีเดโดดมาเรียบร้อยครับผมเสร็จ Ophelia นี่ ulti heal ช่วยเพื่อนไปหนึ่งที ยังไงเดดวูด แมงมัดบิงมาเสียบ Ophelia บิงตาม
Heal.
จึ๊กโอ้โหได้คิวอีกแล้วว่ะ
How does it feel getting killed for the sake of many?
อ๋อ skill 2 damage 300เวทว่ะเฮ้ย มันแรงอยู่นะ มาวาร์ปไปล่างครับผมการสเกลหน่อยดิ
I hear your summons.
แมงมัดมาเสียบปากวันฟ้าใส่หน้าครับผม
It's not personal. I just need better KD.
skill หนึ่งมาแล้วครับตีพายุไปไหนสเกล เอาเอ้ยรอดเหรอ ปากวันฟ้าใส่หน้าเอ้ยรอดเหรอ โอ้โหเอาแมงมัดเสียบ วืด
As you say.
ไม่มีถุงครับ ผม
I have had enough of you.
และวาร์ปหนีโอ้โห รอดแบบฉิวเฉียด นะ ไม่มีถุงมีแต่หวานฟ้า หนีไปได้ทัน
Very well.
ตอนนี้คิว18นะครับผม assist อีก15นะ
Not every wound is ready to be healed.
มีส่วนร่วมกับทีมนี้ 30กว่าตัวนะครับสกอร์40มีส่วนร่วม30กว่าตัวเลย ปกติเคยเห็นคนเล่นเนี่ยคนทั่วไปเล่นมันจะออกหน้ากากสีดำด้วยนะเพื่อมาสิงเสกคีเพิ่ม
As you say.
นะครับแต่ว่า Ophelia
What is your wish?
สาย original ที่ ไอเนี้ยเล่นเนี่ยนะครับ มันจะใช้ creep แค่3ตัวนะ
Go get 'em, buddies.
ไม่ได้ใช้ creep เยอะมากกว่า3เลยนะครับ
I'll be as quick as I can.
ใช้แค่ creep ที่มันมี skill มีการบอกต้องการเอาคองไป แล้วมันจะเล่นแต่อวตารตัวนี้นะคือมันหยุดเล่นมาเป็นปีนะ
Defend your buildings, damn it!
พักหนึ่งนะ ลงคลิปมันไปเมื่อคือปีที่แล้วเลยนะ
As you say.
ที่แบบว่าโอ้โหคนก็เจอแล้วมันก็หายไปนานเลยแหละอันนี้เป็น patch ใหม่นะมันก็เพิ่งกลับมาเล่นนะครับผม
Destroyed a Hellborn tower.
รู้สึกว่าจะเป็นคนประเทศอะไรวะเนี่ยเดนมาร์กปะสีแดงๆอะ ธงชาติ สีแดงมีควายอยู่ริม ในธงชาติมันก็คล้ายๆกันนะอังกฤษก็เหมือนอย่างนี้แหละแต่แบบแค่มาอยู่ตรงกลาง
I have had enough of you.
<laughs> สวีเดนเนี้ยก็สีน้ำเงินไหมแต่ว่าก็ลักษณะนี้ไหม มันคล้ายๆกัน
Very well.
พวกแบบเยอรมันฝรั่งเศสประเทศไทยก็แบบแค่เป็นแถบต่างกันแค่สี งงนะ ต้องคนดูบอลจะรู้ทุกประเทศใช่ไหมดูบอล
As you say.
ทีมชาติอะไรเงี้ยนี่ผมไม่ค่อยได้ดูบอลไม่ค่อยรู้ประเทศอะไรบ้าง รู้แต่แบบไทยแลนด์ <laughs> ญี่ปุ่นกลมๆอังกฤษอะไรเงี้ย ตีแมงมัดสั่งตีฮะแมงมัดขยมมาแล้ว
Task seems simple.
เสียบ มา Ophelia กูอยู่ไหน Ophelia มาเอาแข้งก่อนนะครับผม
Go get 'em, buddies.
โอ้โหพีเดกดไป2โดด เอาแมงมัดเสียบยังได้อยู่พีเดเกิดมาฮะได้บูดเกี่ยวขาโดนแล้วตายครับผมเสร็จสเกล เอาไปเรียวตีบ้านดีกว่าเว้ย เอาเวลาเดดวูดอุ้ยเจ็บ โอ้โหคีบตายมาแล้วครับเหลือตัวเดียว
I hear your summons.
นี่ skill ตีเฮ้ยทีเดียวเฮ้ยทีเดียวเสียดายได้ไม่ได้
Not every wound is meant to be healed.
ได้ ไม่ได้ โดนหนีก่อนนะผม
As you say.
จึ๊ก นี่แมงมาเสียบสวนครับโกลเด้นวิวมาช่วยช็อตไปแล้วสวยสเกล <laughs>
It's not personal.
ซูมเฮียสเกล อ่ะ พายุสักหนึ่งทีโอ้โหโซชาร์จนะผม
I just need better KD. I
แมงมัด
your silence.
รอดไม่รอดแมงมัด แมงมัด นี่ มันอุตส่าห์ผลักช่วยแล้วนะแต่แบบโดดหนีซูมไม่ได้อ่ะ โดดหนีซูมสเกลไม่ได้โกลเด้นวิวเจอใบครับผม
My task seems
โอ้โหไม่รอดครับเซสเกล สเกลเริ่มมา นี่บิงออกมาก่อนเฮ้ยออกรี skill ว่ะยัดเข้ ไอ้เหี้ยมึงออกรี skill นะจากการกดใช้มึงแค่10ส่วนตัว10นะครับก็คือ skill ติดตัวเนี่ย 4 item อีก6นะครับผม
Very well.
ยังไม่นับ creep นะ creep อีก
Go get 'em, buddies.
3อันนี้ถ้ามึงรี skill เนี่ยโอ้โหไอ้เหี้ย20กดมึงกดทันมาถามจริง ถามจริงใช้ทันทุก skill หรือเปล่า
The spirits of the earth
ไอ้มีรี
heals all wounds.
skill ใช้ทันเหรอวะ CM นั่นนี่แม็กมันบอก ใช้ทันเหรอฮะ โอ้ยนี่ ของกดใช้เยอะแท้
Not every wound is meant to be healed.
โอ้โห20 skill
As you say.
ตายแล้ว ปีที่แล้วมันโหดกว่านี้นะปีนี้รู้สึกมันจะฝืดๆหน่อยเว้ย ปีแล้วคือแบบ ลูกเล่นมัน แพรวๆกว่านี้
Go get 'em, buddies.
จำได้เหมือนแบบผลักคีป่าไป stun อะไรเงี้ย
Very well.
อันนี้ยังไม่ค่อยมีฉากแบบ ฉากแบบว้าวอ่ะ แต่ก็เดินเกมดีนะครับเดินเกมดีตัวป่าเดินเกมดี ถ้าเล่น ในทีมแล้วมีมันเป็นป่า
Not every wound is meant to be healed,
ก็สบายใจครับเล่น บน
as you say.
บุ้งโอ้โหเหวอตายว่ะบีเดยังไงโอ้โหเดดวูดตบเลยครับผมไม่ปล่อยให้ได้ใช้อะไรเลยฮะยังไงครับโดนแม็กมัดออกมา แล้วตึงขาโซ
For the forest.
มาดิตีสู้มันตีสู้มันโซแทบไป แล้ว
My task seems simple.
ได้ไหม
It's not personal.
เรียบร้อย
I just need better KD.
โซเหมือนมอบครับรู้ว่าโดนโซแทบไปแล้ว เลยไม่กลับเลยฮะ ฝากวันฟ้าแดกหน้าครับแม็กมาเสียบสวน ได้อยู่20ไปแล้ว
I
รี skill ไม่กดละ
As you say.
ต่อยัง skill ยังเหลือ สเกลไปไหนเอาตึงขาไว้ทันไหม แม็กมาเสียบโดนนะผม บิงไปหานิมฟอร่าแล้วรี skill กดไม่หมดทุก อันน่ะ
My task seems simple.
ศัตรูหมดก่อนนะครับตอนนี้20ตัวไปแล้ว
A Legion barracks has been destroyed.
เรียบร้อยครับ บาแลกล่าง
As you say.
ได้บาร์ที พี่เด ของยังเยอะ ได้ฟาร์มตั้งนานนะ ของไม่มีรู้จะว่าไงแล้วนะ แล้ว Ophelia มันกดเลนอะคือแบบกดไม่ให้ฝั่งตรง
I hear your summons.
ข้ามออกป่า
Go get 'em, buddies.
คือแม่งคุมป่าครับ แต่พีเดได้พื้นที่ฟาร์มทั้ง map อะ
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
เนี่ยมันก็เล่นเซตนี้เหมือนแทบจะ เหมือนกันทุกเกมนะ
My task seems simple.
คือสมุนผักกับพายุเนี่ยคื
Flee.
อ standard อะคือแบบว่าแม่งออกทุกตาจริงๆอะ สองชิ้นเนี้ย แมงมาเสียบ2สวยฮะ บิงมายังไง skill ใส่เดดวูดตีได้ไหม โอ้โห ไม่ได้ skill <laughs> ไม่ได้สักตัวครับผมมีเดย์จัดไว้2เต่าได้อีก1
Go get 'em, buddies.
โซชาร์จไม่ถึงครับ แมงมัดขยมเสียบ จึ๊ก โอ้โห ไอ้นี่ก็ช็อต มันมือโกลเด้นวิว
I hear your summons.
ยังไงครับเดดวูดรอดไหม วิ่งถึงบอไปแล้ว
I have had enough of you.
แมงมัดตึงขาได้ เต่า skill ไป
Very well.
ไม่เอาฮะ2บาร์3บาร์ดีกว่า อ๋อ ส่งเพื่อนกลับบ้าน เต่าฟอร์ดวูฟว่ะ
For the forest.
มิโนเทล
I'll be as quick as I can.
แข็งแข็งแข็ง
My task seems simple.
บิงไปไหน โอ้โห บิงหนีตกใจเดี๋ยวก็บิงเอา ตอนนี้ไม่มีครีปเลยครับผม เอาไปหาลูกน้องก่อน
Very well.
คาถาฟ้าไม่มีครับ เอาคีปใหญ่ไม่ได้ แต่ไม่เคยเห็นมันใช้คีปใหญ่เลยนะ คีปตัวใหญ่อะ คีปปลาใหญ่อะนะครับ มันก็เล่นแต่คีปตัวเล็กในป่านอกนะครับ
I hear your summons.
เพราะว่า skill มันดีกว่ามั้ง คีปในป่าไม่ค่อยมี skill อะไร ที่เป็นแบบเอฟเฟกต์อะมีแต่ damage ไอ้ skill ป่าจะมีตึงขา stun อะไรเงี้ย ไอ้พวกนี้รู้สึกว่ามันจะมีแต่ damage ใช่ไหมมังกรพ่นไฟอะไรเงี้ย
As you say.
เฮ้ย โอ้เต่าอันนี้ ยังไงครับ โอ้โห โกลเด้นวิวมึงช็อตอย่างเดียวเลยว่ะ <laughs> นี่ โดนหนีขึ้นบนไปหนึ่งฉากเรียบร้อย พี่เดมาวงแตกครับผม พี่เดยังเกิด พี่เดยังเกิด แมงมัดขยม ตี โอ้โห ตายหมดครับฝั่งตรงข้าม
For the forest.
โอ้หลังๆเกมไม่ค่อยได้คิวเลยอ่ะไอ้ Golden View ช็อตเท่าไหร่เลยวันนี้มันคิวเท่าไหร่ โอ้ยเหี้ยมันกดไป19ตัว Golden View แล้วโหรี skill รี Codex ด้วยมึงเอ้ย ช็อตมัน มือเลย
Listen to the wind's summon.
อ่ะ3ทางเป็นที่เรียบร้อยเลยครับผม
I have had enough of you.
สกอร์ ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงเลยนะครับ16กับ61ถุย ห่างกัน 3-4 เท่าตัว
Hear your summons.
นี่พีเดบอกสดจ๋าพีเดมาเหอะ15อะไรเงี้ย
Flee.
ยังไม่คอนอีกเหรอ
Very well.
นี่เอาเจอตึงขาครับเดดบูดยังไง skill ไปแล้ว โซชาร์จสวนบึ้งไม่โดนใคร ไอ้เต่าเข้าไปก่อนนะครับกดเขียวฮะเอาละครับรอกันในบอลแล้ว
For the forest.
โดนหนี โอ้ไม่รอดครับเจอซูม ตึงขาแข็งวิ่งหนี <laughs> หนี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  จากผู้ล่ากลายเป็น ผู้ถูกล่า
Very well. Go get 'em, buddies.
โอ้โหช็อตไปครับหน้าใหม่ครับผมสเกล ยังไงแมงมัดเจอเดดวูดตบโกลเด้นวิวรี skill พร้อมช็อตอีกหนึ่งทีไม่ตายครับ Ophelia skill สวนไปยังไงโอ้ยได้ ครับผมเหมือนจะมอบ
I'll be as quick as I can. Not every wound is meant to be healed.
บิง มาครับพายุรอพีเดมาโดด จึ๊ก พีเดได้ รี skill บิงต่อครับ พายุแล้วรอเพื่อนเข้า
My task seems simple.
ไม่เสียบอะไรรีบอะไรแมงมัด
Not personal.
นี่พายุ
I just need better KD.
จึ๊ก <laughs> ก็จบเกมแล้วผมจะมาคลิปหน้าครับ
I hear your summons.
มีโดนมีโดน จบเกมครับผม ก็ไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมได้ MVP ด้วยนะครับ4โหวตนะครับเพื่อนยังโหวตให้เลยนะครับ5โหวตแหละก็คือเพื่อนให้หมดเลยนะ